ประวัติและผลงาน ประวัติส่วนตัว นายเฉลิมชัย หรสิทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2507 ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 93 บ้านทรายขาว หมู่ 13 ตำบลนาเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้านครอบครัว คู่สมรส นางวราพร หรสิทธิ์ รับราชการครู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทรายขาวหนองแป้นประชาสรรค์ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีบุตรธิดารวม2คน คือ 1. นางสาวนริศรา หรสิทธิ์ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ โรงพยาบาลเสลภูมิ 2. นายนราธิป หรสิทธิ์ นิติกรปฏิบัติการกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ประวัติการศึกษา ได้รับคุณวุฒิทางการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโทและปริญญาตรีดังนี้ ปีพุทธศักราช 2528 ระดับอนุปริญญา ปกส ชั้นสูง วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม ระดับปริญญาตรี ปีพุทธศักราช 2530 ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกเทคโนโลยีทางการศึกษาวิทยาลัยครูมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2546 ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2555 นิติศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท ปีพุทธศักราช 2542 การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เข้าดำรงตำแหน่งสายงานการสอน และสายงานบริหารสถานศึกษา รวมระยะเวลารับราชการจนถึงปัจจุบัน 32 ปีกับ 10 เดือน ดังต่อไปนี้ 1. สายงานการสอน บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนบ้านโพนทัน อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2532 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านคำพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2533 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านโพงาม อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด 2. สายงานบริหารสถานศึกษาดังนี้ ปีพุทธศักราช 2538 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหนองกุง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2539 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านวังเข อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านศรีเสียด อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวังหลวงวิทยาคม อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 ปีพุทธศักราช 2552 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคาร ปีพุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทวัดบุรีวิทยาคม อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 ปีพุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช และเหรียญจักรพรรดิมาลา ผู้อำนวยการเฉลิมชัย หรสิทธิ์ มีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาที่ชัดเจน ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาขับเคลื่อนด้วยรูปแบบ Phokwit Model จนประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ตามภารกิจของการบริหารสถานศึกษา จากระยะเวลาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย เป็นเวลา 3 ปี 11 เดือน 8 วัน นับจากวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ถึงวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ปรากฏผลงานความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ปีพุทธศักราช 2559 จัดหางบประมาณก่อสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์จำนวน2ครั้ง ได้ยอดบริจาคทั้งสิ้น 3,077,262 บาท 45 สตางค์ โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพระดับองค์กร หรือ SCQA ปีพุทธศักราช 2560 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายในการแข่งขัน นาตะมวยไทยอีซูซุ 2017 รวมทุนการศึกษา 600,000 บาท ปีพุทธศักราช 2561 จัดหางบประมาณผ้าป่าเพื่อการศึกษา 45 ปีพอกวิทย์ ร่วมจิตพัฒนาการศึกษา เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษา ปรับปรุงห้องเรียนคุณภาพทุกกลุ่มสาระ ได้ยอดเงินบริจาคทั้งสิ้น 126,944 บาท 45 สตางค์ โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้รับรางวัล MOE Award ประจำปีการศึกษา 2559 ผลงานระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษา สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงงานคุณธรรม มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ ณ จังหวัดนครราชสีมา นายเฉลิมชัย หรสิทธิ์ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 ให้เข้านำเสนอผลงานยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 โรงเรียนคุณธรรมสพท.มีผลคะแนนการทดสอบระดับชาติโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปี 2561 มีคะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชาได้คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2562 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ OBEC QA ได้รับรางวัลเหรียญทอง การดำเนินงานบริหารจัดการที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในเวทีศักยภาพ โรงเรียนมาตรฐานสากลระดับชาติ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับทองจากกระทรวงศึกษาธิการ นายธีรพัฒน์ศรีสุไรนักเรียนจากโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้รับรางวัลชมเชยระดับชาติ การคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2562 จากกระทรวงศึกษาธิการ ผลคะแนนการทดสอบระดับชาติโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ทุกกลุ่มสาระสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้รับรางวัลเหรียญทอง 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2563 ระดับประเทศจากคุรุสภา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี 2560 และรับมอบป้ายศูนย์เสมารักษ์อำเภอ ศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด จากนายประเสริฐบุญเรืองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ นายเฉลิมชัย หรสิทธิ์ได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สาขาศิลปะวัฒนธรรม ประจำปี 2562 จากสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร การคัดเลือกผลงานการประกวดการแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 9 ปีการศึกษา 2562 ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางด้านการบริหารจัดการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากสพฐ แม้นวันลาพาใจให้หวาดหวิว ร่วงใบกุงหล่นปลิวสายลมใหม่ ทุกภาพจำยังตรึงตราในหัวใจ ถึงแสนนานเพียงใดไม่เลือนราง ยังเชื่อมั่นยังรักและศรัทธา หนองพอกวิทยาลัยร่วมสรรสร้าง ขับเคลื่อนพัฒนาชี้แนะทาง ให้พอกวิทย์ก้าวย่างอย่างมั่นใจ ด้วยวิถีสายงานการบริหาร ต้องก้าวผ่านเพื่อพบวิถีใหม่ แต่ความรักผูกพันยังสายใหญ่ เชื่อมโยงถึงกันได้ทุกห้วงจิน ขอเก็บทุกความทรงจำ เพื่อระลึกเตือนย้ำไม่รู้สิ้น พอกวิทย์ชื่อนี้เมื่อยามยิน นั้นคือถิ่นที่รักตลอดไป